ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการสิ่งดีๆ มีมาเล่า เพื่อนเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤต หรือว่าไม่อยู่ในวิกฤต อย่าประมาทนะคะ สั่งสมบุญบารมีกันเป็นประจำต่อเนื่องอยู่เนืองนิดค่ะ เพราะว่าบุญหลายอย่างก็ไม่ได้ต้องใช้สตังค์เลยนะคะ ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์มาทุกชั้นแล้ว เราก็ได้ทราบว่าเหล่ามนุษย์ที่ได้ทำบุญเอาไว้มากน้อยอย่างไรแล้วท่านจะไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นใดๆได้บ้างนะคะ แล้วเพื่อนสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะเทวดาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ย แล้วท่านทำบุญได้ไหม คำตอบคือ ท่านจำเป็นต้องทำบุญค่ะท่านต้องทำบุญต่อเพราะว่า ถ้าบุญท่านน้อยการได้เสวยทิพวิมานอยู่บนสวรรค์ ก็น้อยลงไปด้วยค่ะ นะคะ ได้เคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่พระอินทร์ท่านเป็นผู้ปกครอง ท่านได้ทรงสร้างพระจุฬามณีเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเป็น ที่ที่ ท่านเองกับเหล่า เทพยดาทั้งหลายไปกราบสักการะบูชาอยู่เป็นประจำค่ะ นอกจากนั้น เทพทั้งหลายก็ยังจะต้องไปฟังธรรมทุกวันพระนะคะที่ศาลาสุธรรมา เพื่ออะไรคะ เพื่อเพิ่มบุญกุศลอยู่เนืองนิดไงคะ แล้ว เราท่านที่เป็นมนุษย์อยู่นี่ล่ะคะค่ะสัพพมงคลจงมีแด่เพื่อนๆทุกเมื่อสวัสดีค่ะ